พี่โจจะเอ้ย
จับกบ
จับกบจับกบจับกบ
ไหนกบอ่ะ
วันนี้
ไม่ของน้ำโมใช่ไหม
พี่โจ พี่โจจะแอบปั่นจักรยานของจีวรเหรอ เฮ้ย เล่นจักรยานของเด็กแล้วแอบปั่นของเขาอีก
นี่ของใครอ่ะ
อ่า น้องนโมจะพามาดูจักรยานที่บ้านของใครคะคุณนโม
อันนี้ของ
ของคุณนโมนะคะ แล้วคันนี้ล่ะคะคันกลาง
ของยายค่ะ
ของคุณยายเอก แล้วคันนู้นล่ะคะ
ของคุณตาค่ะคุณตาเก่งมาก
สวยๆ โอ้คุณตาเก่งมากเลยล่ะคะ โอ้โหอ่ะพี่เจสซี่จะลองขี่ของน้องนโม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะนั่งในนี้ ใช่ไหม
นโมและคันสีฟ้าของใครคะลูก
ข้าวสีฟ้าของเหมือนเดิมค่ะเป็นอันเก่า
เฮ้ยนโมทำไมจักรยานเยอะจังเลยอ่ะ
ว้ายพี่โจ
พี่โจจะเอ้ย
จับกบ
จับกบจับกบจับกบ
ไหนกบอ่ะ
กบอยู่ที่ก้นพี่โจนู่น
ไหนอ่ะ
น้องมูเซอร์สงสัยกบอยู่ไหนอะบอกน้องหน่อยสิกบอยู่ไหน กบอยู่ที่กบเข้าไปในก้นพี่โจแล้ว
ออกแล้วนะ
มันมุดเข้าไปในก้นแล้ว
ออกไปนะ
ไปได้เหรอลูก ฮะ ขับตรงนี้ได้ไหมคะ ขี่ตรงนี้ได้ไหม
หนักอ่ะอันนี้ เล่นเล่นหนึ่งด้วย
อ้าว เข้าบ้านเลยค่ะ เข้าบ้านเลยค่ะ คุณนโม ตอนนี้แดดร้อนมาก ยืนเท่อะไรตรงนี้ ฮะ ยืนเท่อะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็สาวสกอยนะคะ ใส่กระโปรงสั้น นั่งจักรยาน ได้ไหม
ได้
ไปไหน
อยู่ตรงนี้แหละ
กันอ้าว ได้ซ่อนแอบ
นโมหนูลองซ้อนพี่ซี่สิเอาไหวปะ
ที่ต้องหันหน้าทางนี้ดิ
เจอกันอีกแล้วในเวลาเล่นซ่อนแอบ
นั่งไหวไหม นโมขึ้นได้ไหม
เฮ้ยตอนนี้ไม่ใช่เวลาเล่นซ่อน
ได้ไหม จะล้มเปล่า ก่อนแน่นๆนะลูก
เอาเดี๋ยวบอกว่าแดดร้อนหนูไปไม่ได้
อ่ะก็อยู่แค่ตรงนี้ไง
ฮะอยากเล่นซ่อนแอบกันอีกอ่ะ
เอาเอาพี่ซี่ให้ออกได้ก่อนเถอะนะโมดูสิ ปั่นยังไม่ได้เลยน่ะ
ไว้เจอกัน
อ้าว เออ ความสามารถพิเศษของเจสซี่ปั่นถอยหลัง
หมายถึงว่า
ส่งตัวไปละ
ลงตัวเอา เฮ้ยพี่ฟูหนูจะตกกันเนี่ย
เตี้ยวขาลงฮะ เตี้ยวขาลงเตี้ยวขาลง
หัวออกอะสิอะ
อันนี้ปั่น
เรามาดูพี่โจดีกว่า ไม่ลดละนะคะ ไม่ลดละในความพยายามที่จะปั่นจักรยานของจีวร นี่ต้องให้เจ้าของเขาโชว์